สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำอาหารช่อง Amm Channel ห้าหนึ่งเก้าสอง สำหรับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปเก็บผักขี้เหล็กกันนะคะ นี่ก็คือต้นผักขี้เหล็กค่ะ เราก็จะเก็บใบมันมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของผักขี้เหล็กนะคะ รสชาติมันจะออกขมนะคะ เราก็จะรูดใบมันออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาก่อฟืนนะคะ ประหยัดค่าแก๊สได้เยอะเลยค่ะ ถ่านเราก็จะไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะเราเผาถ่านเองค่ะ ล้างใบขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดน้ำใส่ครึ่งหม้อค่ะ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เสร็จแล้วเราก็จะเอาค้างไว้บนเตาเลยนะคะ วันนี้คุณปูมาเองเลยนะคะ
Ready, go!
ควันเป็นขโมงเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรของคุณปูนะคะ เราก็จะต้มผักขี้เหล็กนะคะ เพื่อให้น้ำขมมันออกนะคะ เราก็จะต้มทิ้งไว้ค่ะ หอมกรุ่นจากเตาเลยทีเดียว ปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเก็บใบยะนางนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของใบยะนางนะคะ เลือกแต่ใบแก่ๆมันนะคะ ได้แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะนำมาล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามาคั้นเอาแต่น้ำมันนะคะ ตวงน้ำกินใส่กระมังไว้รอเลยจ้ะ ขยี้เข้าไปเลยค่ะ ภาษาบ้านฉันก็จะเรียกว่ายองมันเลยค่ะ ยองยองเข้าไปค่ะ ขยี้จนกว่าน้ำจะเป็นสีเขียวแก่นะคะ เมนูสมุนไพรเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอามากรองค่ะ เตรียมขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ไม่พอนะคะ ได้แล้ว อย่าลืมเตรียมใบมะกรูดด้วยนะคะ เปื่อยได้ที่แล้วเราก็จะเอาน้ำขมมันออกนะคะ เตรียมหอมแดง พริก กระเทียมไว้รอเลยค่ะ เราก็จะมาตำส่วนผสมนะคะ เราก็จะเตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดไว้รอเลยจ้ะ น้ำใบยะนางที่เราคั้นไว้นะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไปสักขวดหนึ่งนะคะ ใส่ผงปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า พอดีว่าอาไปซื้อหมูสามชั้นที่ตลาดอยู่นะคะ ก็เลยปรุงไว้ทาก่อน ปรุงไว้รอก่อน หมูสามชั้นกำลังเดินทางมานะคะ มาแล้วค่ะ เราก็จะนำหมูไปหั่นนะคะ เรียบร้อย น่ากินมากๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ